ธนาคารขยะจังหวัดนครศรีธรรมราช หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง Best Practice ธนาคารขยะ อำเภอท่าศาลา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ธนาคารขยะหมู่ที่ หก บ้านนาคุณของเรานะคะ เราเปิดทำการซื้อขายทุกวันที่ สอง ของทุกเดือนนะคะ และนี่จะเป็นภาพกิจกรรมการดำเนินงานในชุมชนของเราค่ะ จุดแรกนะคะจะเป็นจุดสมัครสมาชิกนะคะ เรามีคณะกรรมการไว้คอยต้อนรับสมัครสมาชิกในทุกเดือนนะคะ เดือนนี้มีสมาชิกใหม่หรือยังคะ
มีมาแล้วสี่ห้าคนแล้วค่ะ
ค่ะในส่วนของการสมัครสมาชิกนะคะ เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จนะคะ จะเข้าสู่การชั่งขยะนะคะ โดยมีคณะกรรมการของเราคอยชั่งขยะให้นะคะ และหลังจากชั่งขยะแล้วนะคะ เราจะทำการคิดเงิน โดยคณะกรรมการฝ่ายการเงินของเราทั้งสี่ท่านนะคะ
สำหรับการฝากธนาคารขยะนะคะ จะมีเพิ่มผลอะไรอะสวัสดิการเพิ่มเติมให้แก่สมาชิก เพื่อให้ฝันเป็นฝันกำลังใจ ถ้าขายได้เงิน ห้าสิบ บาทก็จะมีคูปองไว้รับชิงโชค เมื่อ ครบหนึ่งปีใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ค่ะ จะเป็นสวัสดิการของสมาชิก ธนาคารขยะหมู่ที่หกบ้านนาคุณของเรานะคะ
สวัสดีค่ะคุณนิพาหวายนำสมาชิกอบตหมู่ที่หก ในการรับซื้อขยะโดยการมีการคัดเลือกแยกขยะทำให้มีผลประโยชน์ต่อ ผู้คนในชุมชนค่ะ
ทำให้คนในชุมชนของเราคัดแยกขยะเป็นใช่ไหมคะ และทำให้ปัญหาขยะลดลงไหมคะ
ค่ะ
ค่ะทำให้ปัญหาขยะในชุมชนของเราลดลงไปด้วยนะคะ ในส่วนของปัญหาในการนำขยะมาขายมีปัญหาอะไรบ้างคะ
เรื่องคัดแยกขยะค่ะบางครั้งก็ยังไม่เข้าใจว่าเราต้องแยกประเภทค่ะ อย่างเนี้ยแบบนี้มีพลาสติกแบบนี้เขาเรียกว่าขวดที่ใสแล้วก็มีสกรีนในเนื้อนี้ก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ ก็ยังเป็นปัญหาในเรื่องของการคัดแยกขยะบางชนิดนะคะ ซึ่งยังมีความไม่เข้าใจอยู่ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะ เรามีคณะกรรมการคอยอธิบายนะคะ ให้สำหรับสมาชิกทุกท่านที่นำขยะมาขายกับเรานะคะ